บ้านเทวะก็เป็นบ้านที่ต้อนรับ แม่และเด็กๆที่พิการ เราก็จะให้โอกาสให้แม่ๆที่มีลูกพิการเข้ามา อยู่กับลูกของตัวเองเรียนรู้ให้ทำกายภาพบำบัด
ส่วนใหญ่เด็กของเราก็จะมีเด็กที่พิการทางสมอง แล้วก็พิการทางด้านการเคลื่อนไหว คือเคลื่อนไหวไม่ได้เนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีอาการบิดเกร็งเป็นลมชัก แล้วก็ การทรงตัวไม่ดี กิจกรรมการปลูกผักเนี่ยที่มีความคิดริเริ่มก็คือเคยทำงานกับผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่อยู่ในห้องเนี่ยมันช่วยทางด้านจิตใจด้วยผู้ป่วยที่มีความท้อแท้สิ้นหวังหรือคนที่อยากจะฆ่าตัวตาย การทำ เกษตรบำบัดมันก็ช่วยได้ คือทำให้เขามีความหวังที่บ้านเทวาเนี่ยที่แรกที่คุยกับเพื่อนที่ช่วยออกแบบให้ ก็อยากจะให้เป็นกระบะผักรถเข็นเข้าได้ แต่พอ ทำแล้วรู้สึกว่าเด็กบ้านเราจะได้ประโยชน์จากการยืนให้ยืนแล้วก็มาทำกิจกรรม ปลูกผักพรวนดิน ตักดินรดน้ำหว่านเมล็ด เก็บเกี่ยวเมื่อมีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกเลยก็คือให้เทดินเขาก็ดีใจมาก คือแค่ได้สัมผัสดินได้อะไรเขาก็ตื่นเต้นคือเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีความหมายมากกว่าการยืนบนสแตนแล้วก็ต่อเลโก้ทุกวันทุกวันต่อบล็อกไม้ทุกวันทุกวัน แต่ว่าพอได้สัมผัสดินได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมัน คือความรู้สึกเหมือนกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ที่ให้ทำส่วนใหญ่จะเป็น9โมงเช้าแต่ว่าก่อน9โมงเช้าเนี่ยถ้าเขาเสร็จเร็วเขามาเร็วก็สามารถไปรดน้ำต้นไม้ได้รดน้ำต้นไม้เช้าเย็นคิดว่าถ้าเราทำกิจกรรมการเกษตรเนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกกายภาพบำบัดไปในตัวแล้วมันก็เกิดดอกออกผลด้วยในขณะเดียวกันเราสามารถปลูกผักที่มีกลิ่นมีสีที่หลากหลายให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการเรียนรู้การแยกแยะประสาทสัมผัสเนี่ยเราก็สามารถได้จากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
เป็นตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เดินไม่ได้เพราะว่าร่างกายเขายังไม่แข็งแรงเหมือนพี่ปูเขาก็ดียังแปลงผักมาให้แรกก็ไม่คิดว่าบาสจะต้องมาปลูกแต่เขาบอกว่าบาสปลูกได้เพราะต้องยืนสแตนก็ช่วยกล้ามเนื้อมัดเล็กเขาแบบ แล้วก็เหมือนให้เขารับรู้ด้วยเพราะว่า ต้องสัมผัสทุกอย่าง
ที่เขาเป็นอย่างนี้เขาเกิดจากการที่เขาผ่าตัดมะเร็งในสมองเขาผ่าตัดถึง3ครั้งครั้งที่3เขาก็เลย แย่เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศนะคะแล้วก็ทำให้เขาเหมือนว่ารู้สึกสนุกไปกับมันแล้วก็จะไม่ขี้เกียจคือเขาได้ รู้จัก คิดว่าจะใช้อันไหนที่สามารถจะตักใส่อันนี้ได้เขาได้ปลูกผักรดน้ำ เขาก็จะยิ่งชอบเพราะเขาจะเหมือนว่าเขาจะรอคอยในสิ่งที่เขาทำเขาได้บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก มันจะเป็นตามนิ้วมือที่นี่แล้วก็ตามแขนได้ขยับขึ้น นี่แหละค่ะเนี่ย <chuckles>
ที่คิดว่ามันให้ประโยชน์เนี่ยทางด้านกายภาพบำบัดหนึ่งทางด้านจิตใจเนี่ยอย่างที่บอกคือเขาได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจถ้ามันเกิดดอกออกผลขึ้นมาหรือว่าเขาได้มีโอกาสใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไป มันมีความหมายแล้วก็การที่ได้เห็นได้รับรู้ถึงความมีอยู่ของ ธรรมชาติเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดการเยียวยา